การผจญภัยของไดโนเสาร์น้อยดีโน่ ณ ป่าดึกดำบรรพ์อันเขียวชอุ่ม ดีโน่ ไดโนเสาร์น้อยสีฟ้าสดใส อาศัยอยู่กับแม่ เขาชอบมองไปไกลๆ แล้วสงสัยว่า โลกภายนอกเป็นอย่างไรนะ แม่จ๋า หนูอยากรู้จักโลกกว้าง ดีโน่เอ่ย งั้นไปเลยลูก แต่ต้องระวังตัวนะ แม่ยิ้มพลางเตรียมกระเป๋าให้เขา ระหว่างทาง ดีโน่พบทอทอ เต่าตัวจิ๋วที่กำลังหลงทาง ฉันหาแม่น้ำไม่เจอ ทอทอบอก ไปด้วยกันสิ ดีโน่ตอบยิ้ม ทั้งสองเดินผ่านบ่อโคลน ตุบ ดีโน่เลื่อนตกโคลน ทอทอหัวเราะ เดี๋ยวช่วยเอง แล้วก็กระโดดตามลงมา เล่นสนุกจนเปื้อนเลอะเทอะ เปาะแปะ เปาะแปะ ฝนตกลงมา ดีโน่กับทอทอหลบใต้ใบไม้ใหญ่ ธรรมชาติช่างสดชื่นจังเลย ดีโน่พูดพลางยิ้ม ฝนหยุดตก ทั้งคู่เดินต่อจนเจอแม่น้ำใสรุ้ง สีสันสดใสระยิบระยับ ว้าว น้ำสีรุ้ง เคยเห็นไหม ทอทอส่ายหัวตาโต สะพานไม้หัก ดีโน่กับทอทอไม่รู้จะข้ามยังไง ฟึบ ไดโนเสาร์บินตัวน้อยชื่อพีทบินลงมา ฉันจะพาเธอข้ามไปเอง พวกเขาลงจอดในทุ่งดอกไม้เรืองแสง ดอกไม้เปล่งแสงเป็นประกายเมื่อสัมผัส เหมือนฝันเลย ดีโน่กระซิบเบาๆ ทั้งสามก่อกองไฟเล็กๆ ร้องเพลงเบาๆ ใต้ดวงดาว ดีโน่รู้สึกอบอุ่น ฉันไม่เหงาอีกแล้ว มีเพื่อนแล้วนี่นา เช้าวันใหม่ ทั้งสามออกเดินต่อไปพร้อมกัน ไปประจนภัยกันต่อเถอะ ดีโน่พูดเสียงสดใส พร้อมรอยยิ้มกว้าง
สนุกไหมคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่นะ บ๊ายบาย